แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับโอ้ยลูกสาวฉันแม่เล็กบอกว่าจะขึ้นแล้วแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะโอ้ยนั่นวันนี้กำลังใจมาอยู่ด้วยเห็นไหมโอ้ยยายจ่อยนะคะลูกฉันนะคะ <laughs> โอ้ยฝนเอ้ยฝนฟ้าฝนนะคะลูกสาวแต่งตัวสวยมากเลยยิ้มหน่อยสิคะ <laughs> รถถังน้อย ธิดาน้อยนะคะ <laughs> ชนรีสาวน้อยนะคะมมส <laughs> ฟิชชี่ปีหนึ่งของเรากำลังจะขึ้นแม่เล็กบอกว่าจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับเป็นกำลังใจให้ลูกนะจ๊ะ
ค่ะทุกคนเฮากำลังจะขึ้นเบิ่งหน้านักร้องเอ้ยตากฝนมาผู้ใหม่กำลังใจ <laughs> ใส่หนาคือกันบ่บัดนี้คุณยายจ่อยรอพี่เวียงนะคะ
อ๋อ
ยายจ่อยรอมาดูพี่เวียงฝนกระตกพี่น้องเอ้
พี่เวียงน่ารักเหมือนกันนะสองพี่น้องลูกสาวเรารักพี่เวียงมาก
ยเบิ่งคนนะ มามาเด้อค่ะเด้อน้องแอมกำลังจะขึ้นนะคะ ใกล้แล้วนะคะทุกคนเฮากำลังจะขึ้นเบิ่งหน้านักร้องเอ้ยตากฝนมาผู้ใหม่กำลังใจ <laughs> ใส่หนาคือกันบ่บัดนี้คุณยายจ่อยรอพี่เวียงนะคะ
เออไม่ได้ดูลูกสาวเหรอไปดูพี่เวียงเหรอ
ยายจ่อยรอมาดูพี่เวียงฝนกระตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งคนนะมามาเด้อค่ะเด้อน้องแอมกำลังจะขึ้นนะคะ ใกล้แล้วนะคะทุกคนเฮากำลังจะขึ้นเบิ่งหน้านักร้อง
นะคะกำลังใจนึกว่ามาดูลูกสาวมาดูพี่เวียงพี่เวียงก็น่ารักนะคะไอดอลของลูกสาวเรานะจ๊ะ <laughs> น่ารักอืมสู้ๆนะคะคนเก่งของแม่แม่เรากำลังจะขึ้นนะคะ <laughs> เบิ่งหน้านักร้องกลางร่มอย่า <laughs> ดูหน้ายายลูกสาวข่อย <laughs> ลูกสาวข่อยก็น่ารักขนาดอะถ่ายรูปนะคะอันแม่เล็กบอกว่าโอ้ยถ่ายอีกแล้วยายจอยถ่ายอีกแล้วก็ลูกสาวข่อยนะ <laughs> เอ้ยน่ารักที่สุดเลยนะคะดีใจดีใจยายมาให้กำลังใจหลานสาวคนเก่งนะคะลูกสาวข่อยนะคะอืมวันนี้กำลังใจหลานสาวนะคะหลานสาวนะคะ <laughs> แม่เล็กแม่เล็กน่ารักนะคะหยอกหยอกนะคะดูหน้านักร้อง
ค่ะเด้อน้องแอมกำลังจะขึ้นนะคะ ใกล้แล้วนะคะทุกคนเฮากำลังจะขึ้นเบิ่งหน้านักร้องเอ้ยตากฝนมาผู้ใหม่กำลังใจ <laughs> ใส่หนาคือกันบ่บัดนี้คุณยายจ่อยรอพี่เวียงนะคะ